นะคะฝากทีมงานลุย
<laughs> ดูภูมิประเทศนี่โอ้สุดยอดเลย
พยายามจงไว้แหละเห็นต้นใด พยายามจงไว้จงไว้รอหัวให้หัวนะ ต้นโน้นก็หลาย ดูสิ ต้นแข้งต้นขาโอ้ย ไปลวดใส่ อาศัยต้น
มีรอยเก็บแล้ว
ไม่ค่อยมี คนเก็บตัวนี้เนาะ
มีรอยเก็บแล้ว
มีคนรอยเก็บแล้ว
ตาดีมากเลย มองเห็นต้นผักหวาน
อืม
มีรอยเก็บแล้ว
อืม
มันก็เก็บไป
ไป อืม ต้น แสดงว่าจำได้ทุกต้นเลย
อ่า
ว่าผักหวานอยู่ ที่กัดไหน ฮะ ที่ขึ้นสิ
โอ้ขึ้นได้ผู้เดียวเท่านี้
โอ้
นอนลงมาเลยไม่ใช่เก็บ
โอ้
โอ้
อ้าวเก็บผักหวานแบบที่นี่บ่แม่นกินได้
โอ้
บ่แม่นธรรมดาเนาะโอ้ยยาก
ง่าย
โอ้
ขนาด
ๆเออยากหลาย
เพื่อสิได้
ดีว่าให้มันสูงปานนี้ดอก
การเก็บผักหวานตอนนี้
อันนี้
เก็บยาก
โอ้
เออนี่จะแม่นผักหวาน
ค่อยสิได้
มันจะแม่นผักหวาน
หักหมด
ติดเล่นมันหักที่เราเหยียบมันหัก
มันฮักตัวนี้
ผักหวานถ้าลี่นี่มันสิบ่ค่อยแตก
อ๋อต้องเด็ด
ต้องเด็ด
อืม
ต้องจงไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ อืมเก็บยอดเก็บยอด
อืม
สูงเนาะ ให้จริงเขาสิเหยียบ
เอาเลยว่ามันสิกองลงใหญ่ สิหักเนาะแม่นบ่
ไฟลวกมันปีแล้วนี่งามเลยหน่อย
ค่ะ เอาระวังเด้อ
เอาบ่อยู่ โอ้
อาหารชั้นสูงตัวนี้
อาหารสูงอี
<laughs> ผักหวานเนี่ย
อ๋อ
ต้นแรกต้นน้อยๆส่ำนิ้วมือนี่ล่ะ
ค่ะ
ผัดไข่อีกมั้ง
เมนูผักหวานผักไข่ส่วนประกอบก็มีผักหวาน
ค่ะ
มีอะไรอีกครับ
ไข่มีกระเทียมเลย
มีไข่โอ้ไข่ก็อินทรีย์ครับไข่สดๆผักหวานก็จากป่า
ค่ะ ค่ะ
มีอย่างอีก
แล้วก็มี
เครื่องมีอะไรบ้าง
เห็นนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะ
กระเทียม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เนี่ยค่ะเป็นกระเทียมแค่นี้
อ๋อมีกระเทียม
ค่ะ ค่ะแค่นี้เลย
มีกระเทียมมีผักหวานมีไข่แค่นั้นนะครับ
ไข่
เดี๋ยวหนูเอาไข่ขึ้นมาให้ก่อน
ถ้า นั่นน่ะก็เป็น น้ำมันหอย
อ๋อน้ำมันหอย
ไข่นี่ค่ะ
อ๋อมีแค่นี้ครับเมนูง่ายๆ
มีแค่นี้ค่ะ
อืม
ตัดน้ำตาลนิดหน่อย
วัตถุดิบค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนการผัดค่อยมาดูกันนะครับ
ใส่กระเทียม กระเทียมเริ่มเหลืองค่ะ ก็
สำเร็จรูปอ่อน
ไฟ
แต่ชอบกิน
ไฟ เสร็จแล้ว
อ๋อก็ผักหวาน
หวานลงไปเลย
หน้าตาน่าทาน
ผัดค่ะ ผัดให้ผักหวานยุบค่ะแล้วก็ สีงามเนาะ
สวยสีสวย
ค่ะใส่ลงไปเลย
ไข่สองฟอง
สองฟองค่ะ
ปรุงรสด้วยอะไรคะ
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยกับ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ค่ะ
เมนูผักหวานผัดไข่
ค่ะ
ชิมใช่ไหมพี่ช้อนชิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นี่
ใส่น้ำมันหอย
เอา
จบที่
เดี๋ยวจะมีพิธีกรมาชิม
ค่ะ ค่ะใส่น้ำมันหอย
น้ำมันหอยลงไป น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติพอค่ะ
อูมามิไม่ต้อง
ต้องเยอะ ค่ะอูมามิไม่ต้องค่ะ
<laughs> เพราะว่าผักหวานมีความอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ กะหรี่ไหว ชิมได้เลย
อ้าวชิมได้เลยคนชิมจากช้า
เราต้องรอแห้ง รอเย็นนิดนึง
เป็นไงครับมองกล้องเลยครับ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ผักมันมีความหวานของผักนะคะ สดมากเพิ่งไปเก็บเมื่อเช้านะคะ แล้วก็มาทำเลยนะคะ อร่อยมาก อีกคำค่ะกินด้วยกันค่ะ
ครับ
<laughs>
ลาบยังครับ
ลาบหมูค่ะ
เมนูกันหน้าตาดี
ลาบหมู ค่ะ
คุณซิมนะคุณซิมค่ะคุณซิมไป
มาชิมครับ
เออไม่เอา
ชิมไหม
เปลี่ยนผู้ซิมไหม
เอา ชิมอีกชิมอีก
ชิมค่ะชิมค่ะ
อ่ะจะตักไม่ข่อยจะตักไม่ข่อย
ไปค่ะชิมค่ะ
อ่ะเจ้าไอ้
เจ้าบอกพี่ไหมพี่ไหมเลยค่ะไม่พี่ไหมเลย
ตุ๊กนั่นละออกไอ้ตุ๊กออกแล้ว
ไม่ต้องแย่งกัน
พี่ไม่ต้อง
ไม่
ชิมทั้งสอง
แย่งกัน
ต้องแย่งกัน
คนเลย
อ่ะชิมชิมค่ะ
ชิมอ่ะชิมทั้งสองคนชิมทั้งสองคนค่ะ
เอาป้าไหมก่อนป้าไหมก่อน
อันนี้ก็แซ่บค่ะแซ่บค่ะสมน้ำนะคะ
ลาบยังครับเนี่ยอันนี้ลาบยังครับ
ลาบหมูค่ะ
เป็นลาบหมูค่ะ
อ๋อลาบหมูด้วยครับเนี่ยลาบหมู
ลาบหมูกินกับผักที่เพื่อนเก็บมาสดๆ
ชิมคนทำชิม
ค่ะ
เป็นไงครับ
แซ่บค่ะ
แซ่บ
ค่ะแซ่บแซ่บนะคะเป็นลาบหมูค่ะเดี๋ยวเขาจะมีผักพื้นบ้านนะ
ครับครับครับ
เตรียมไว้เลยค่ะ
กินกับผักนี่ผัก
ไม่รู้ว่าไงทรัพยากรน่ะ
โอ้อันนี้เมนูปลาทอด
ค่ะ
เราได้อ่ะ
ปลาทอด ค่ะ
หมูทอด
หมูทอด อันนี้ก็ผักที่เพิ่นนี่
ปลาทอดโอ้นี่ผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ
ปลาทอดอันนี้ มีผักต่างๆเพิ่นเพิ่งเก็บมาจากสวนเพิ่นนี่แหละค่ะ
สุดยอดเลยผัก
ค่ะสดๆค่ะ
สดสดสด